ส่งสารไปถึงแบบค่าย
Starship อุ้ยถึงว่า
เพราะว่าฉันคือเสือสมิง
ของมันไม่เกี่ยว
ไม่เราไม่ยอมมันหนีไม่พ้นญี่ปุ่นอ่ะมันสวยมากจึ้งมาก
เออ
อันยัง
อันยอง
อันยัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K-pop AREA ตอนนี้อยู่ในช่วง
ราคา
ราคา Reaction
reaction
วันนี้เรามาในธีมสาวสวย bad bad มีหูแมวชุดยูนิฟอร์ม เน็กไท high school ขนาดนี้ก็รู้อยู่แล้วนะ จะมา react วงอะไร นั่นก็คือ
ไอเ
กับเพลงที่ว่า
Baddie
I'm a baddie bad bad baddie baddie MV นี้เนี่ย บอกเลยว่าฉีกแนวสุดๆ
ทำไมถึงฉีก
คือถ้าที่เราเห็นมาของไอบือเนี่ยสีแต่ละสีของ
อ่าฮะ
MV เขาอะจะแตกต่างกันไป
อ่า
อันแรกสีชมพู สีชมพูจะเป็น Eleven ก็จะ feel แบบ เอ้ยอลาดินหน่อยๆ
อ่า
เออแบบเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรทองทองอะไรอย่างเงี้ยดำทองอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง อาดำทองอ่ะเข้าใจได้
และสีที่สองสีฟ้ามั้งถ้าจำไม่ผิด
สีฟ้า
สีฟ้าก็จะเป็น Love Dive ก็จะมีแบบ เอ้ย อันนี้ก็จะเป็น high school แต่ว่า high school แบบชาววัง
เอานาซอสา
เออ แบบคุณลูกคุณในเออ
ลูกคุณหนู
แล้วก็สีเขียวจะเป็น After Light ก็จะแบบสาวมั่นแหละ
มันมามันแปลกๆข้างหลังเป็นผู้ปุงปังขอผู้ค่ะทำได้ไหม
เออแบบ นี่ไง นี่ไง ไม่แต่ว่า
ขอพูดได้ไหม
After Light เขาก็ใช้นี้เหมือนกันนะ
อ๋อกิน
The Mology อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
เหมือนกัน ไม่ถ้ายิงจริงก็น่าจะโอ้โหปุงปังปุงปังทั่วโซเหมือนกันนะ
เออใช่ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสีขาวจะเป็น I am
อ่า
that's my สามารถตกจากเครื่องบิน
เอ้ย
เออ ก็จะเป็นคนละส
สาระตะแกรงเครื่องบินด้วย
ี ใช่ แล้วก็ comeback ครั้งนี้เนี่ยก็จะมี feel แบบ ลุคร้ายๆ
แบดดี
baddie เอ
้
อ ตอนนี้เขามี challenge ใน TikTok
ก็คือ
baddie
ทำยังไง
ทำไม่เป็น
แต่นั้นทำให้ดูส่วนจอนะคะก็จะนั่งอยู่ข้างหลัง
เอา baddie baddie bad อย่างเงี้ย
อันไหน
อันนี้ baddie bad ทำไม่เป็นคือยังไม่ได้ฝึกเลย คือเห็นมาตั้งนานแล้ว
คือเรายังไม่ดู MV ด้วย
ใช่ ไม่ได้ดู
ใช่
MV เลย
เพราะอะไรเขาบอกว่าเราไม่ให้ดู MV เราก็ไม่ดูจอร์จคือปิด iPad ปิดโทรศัพท์คือทุกคนห้ามติดต่อ
เออแต่คราวเนี้ยน้องมอนยองอะเขาเปลี่ยนลุคเลยนะ
ยังไง ทำไมเอ่ย
เขาตัดหน้าม้าในรอบโอ้โหตั้งแต่แคมป์ปาดิวอะ
กี่ปี ล้าน
ปาดิวตัดหน้าม้าปะ
เฮ้ยนานมากเลยนะแล้วปาดิวตัดหน้ามานี่
ใช่ ตอนนี้เขามาตัดแล้วแบบโอ้โห
ปาดิวตัดหน้ามา ที่เขาเรียกกันอะไรว่าหน้ามาวอนยอง
ใช่ อันนี้เขากลับมาตัดหน้ามาแล้ว แล้วน้องเขาสวยมากแล้วที่สำคัญพี่ยูจินตัดผมสั้น
น่ารัก ยังไง เป็นไปได้หรอ
เป็นไปได้แล้วตัดผมสั้นแล้วเท่านี้เลย ซอยสั้นเลย
สมกับการเป็น baddie
อุ้ยแต่ว่าครั้งเนี้ย
ยังไง
มันจะมีเพลงหนึ่งอะ อีทีเวมั้งถ้าจำไม่ผิดน้องยอนยอนผมบอล
คือ อีกแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าย้อมแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาดำ
ไม่ได้วันยองคือเขาลูกคุณหนูจะต้องผมดำครับ
อืม ใช่แต่ว่าก็แบบแตกแตนเหมือนกันนะ
ออกน้ำตาลได้นิดหน่อย แต่นี้น้องไม่ค่อยทำสีผม
จริงผมบอลน่ะ แล้วก็น้องลิศก็มา
นะ
น้องลิศผมบอลอีกแล้ว ใช่เหมือนตอนที่เดบิวต์เลยคือจะบอกชอบลิศผมบอลมากคือหน้าเขาผ่องมาก
จริงๆจริงๆนะในไอเบื่อคือแบบทำแล้วแบบสวย
ทุกคน
สวยมากว่าแบบ คือทำผมบอลแล้วมันขึ้นอ่ะมันจึ้งคือแต่ละคนคือจึ้ง่
ใช
มากทำผมบอลคือก็อยากจะส่งสารไปถึงแบบค่าย Starship ว่าแบบทำผมบอลให้ไอเบื่อได้ไหมทั้งวงเลยก็ได้เป็นแบบว่าสาว
Starship ใช่ สมาชิกในวงก็จะมี
อ่า
leader ก็จะเป็นอันยูจินนะคะน้
อ่า
องยูจินของเรา
ใช่ ตัวเอ็ด
ใช่แล้วก็จะมีพี่ใหญ่สุดจะเป็นพี่กาอึนคิมกาอึนแล้วก็จะมีวอนยองนะคะวอนยอง
เนาะ ก็คือ นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ล้างงานมา react ตัวเองเลย
น้องเล็กก็นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องเลแล้วก็น้องอีซอ
อ่า ใช่ก็คือมีประมาณนี้แล้วก็ไม่ประมาณนี้มีเท่านี้
ใช่ มีเท่านี้คือเราสองคนไม่เกี่ยว <laughs> เอาเลยไหม
ได้เราไม่เกี่ยว ความจริงแล้วเอาได้ละ
หนึ่ง
สอง
สอง เอา
แล้วไม่มีใครห้ามกันด้วยตรงนี้
Baddies. Baddies.
แล้ววันนี้ไม่มีโฆษณานะคะ
นางแมวป่าปะ ตาแมว
ไหน
อุ๊ย
อุ้ย Y2 เวอร์
มีน้องอีซอ
อุ้ย ดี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  เปิดมาดีเปิดมาดี
แฝนมากซีนเนี่ย
อุ้ย Y2 จังอ่ะ โหตัดหน้าหมาจริงด้วย
เอาจริงไม่ใส่วิก
วันยองและฟาร์มผมเวอร์
อุ้ย นี่ไงน้องเล็ดผมบอล น้องเลจะบอกว่าชอบสาวญี่ปุ่นเนี่ยมัน
ดีนะดีนะ
นี่ไง ยูจินผมสั้นเห็นปะ
เอาจริงปะแบบตอนแรกยังไม่สังเกตอะแต่แบบพอเป็นแบบว่าฉากเดี่ยวขึ้นมาเห็นว่าเฮ้ยจริงๆผมสั้น อุ้ย ไม่แล้วตัดแล้วเหรออะ
จริง
ตัดแล้วเหรออะ หล่อเวอร์ ก็ปกติเราจะมากับลุคแบบสาวซนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่น้องมาสาว
อืม เจ้าหญิงหมีมาเดนอะไรอย่างนี้ชาววัง
คือเหมือนบาร์บี้เลย นึกออกแล้วมันจะเป็น feel ญี่ปุ่น feel แบบฮาราจูกุ เออ อ่า
อุ๊ยสวยมาก อุ้ยแล้วมีแมวด้วย
เออสตันหนึ่ง อุ้ยสวยอ่ะ
feel like เสือสมิง
เออ feel like เสือสมิง อันนี้แน่ป่าปะเนี่ย
นางแมวป่า แต่ลุคนี้ดีทุกคนเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยดีนะ
ดี
ก็คือจบกันไปแล้วกับ MV Baddie ใช่
กับแบดดี้ อ่า
แล้วคือสวยมากจึ้งมาก มัน feel Y2 Y2 นั่นแหละ
ใช่ก็จะมีแบบเอ้ยหมวกกระต่ายอะไรอย่างงี้
เออ Y2 เลย แล้วความแบบแมวเหมียวเหมียวเออแมวเสือสมิงไง
ใช่นี่เขาถามไงใครเป็น baddie
เพราะว่าฉันคือเสือสมิง
เออวิส baddie อะไรอย่างงี้
ฉันคือเสือสมิง
เออ feel like เสือสมิงจริงที่แบบกลายแล้วมันแมวแล้วไปโซนไปทั่วอะไรอย่างงี้
เออ เออหมดเลย ไม่แล้วคือแบบสไตล์ไอ้เนี่ยที่จับได้อะแบบว่า เนี่ยคือความอย่างเงี้ย มันจะเป็นความฮาราจูกุอะเข้าใจปะ
อืม
อย่างแบบ การที่จะตัดตัวเองไปใส่อยู่ในรูปแล้วแบบหนึ่งรูปแล้วมีเราหลายๆรูปอะเออ
อืม
นั่นแหละคือมันจะมีความแบบเนี้ยแล้วแต่อย่างเงี้ยคือมัน Y2 เว้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ผมชมพู
น้องเล
ใช่ใช่เนี่ยมันจะคือแบบ ความแบบ แฟชั่นแบบฮาราจูกุสุด
ฮาราจูกุเขามาจากญี่ปุ่นไงก็สาวญี่ปุ่นไง
ๆใช่ สาวญี่ปุ่นถูกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคือใช่เลยแล้วแบบ
เออก็ถูกแล้ว
เป๊ะเลยจะต้องมีแบบชมพู มีคิตตี้มีอะไร
ใช่แล้วก็ที่ชอบคือ makeup อีกแล้ว
เออจึ้งอันนี้จึ้ง
ทุกคนเลย
ทำออกมาสมกับการเป็นไอบึเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการ
ตาฉ่ำ
จริงจะต้องตาฉ่ำปากฉ่ำ
ใช่
คือคนตางัดมาแบบ
ขนตาต้องเป็นช่อนะ
เออ
ไม่งั้นไม่ได้นะขนตาต้องทีละเส้นนะ
งัด งัดมาคือกระพริบทีเย็นทั้งโซอะ
จริงอุ๊ยหรือว่า
เชี่ยอากาศหนาว
อาจจะไม่ได้เพราะแอร์หรือจะเป็นเพราะ
ๆคนตาของใคร
ชุดหลักจะเป็นชุดแบบชุดกับชุดอะไรชุดหลักชุดสีเทา
เออชุดจะเป็นชุด feel แบบนักมันจะนักเรียนก็ไม่
เออ
คือมันคือการใส่ crop top กับ
กระโปรงสเกิร์ต
กระโปรงใช่กระโปรงมาเป็นกระโปรงแบบกระโปรงเทนนิสเออทรงเทนนิสแล้วก็คือมันจะมีความ
อืมอืม
Y2 ตรงที่มันเป็นแบบเสื้อ crop top ใช่ป่ะกระโปรงเทนนิสแล้วก็จะเป็นแบบเข็มขัดหรืออะไรไอ้ตรงเอวแบบใหญ่ๆแบบหย่อนๆนิดนึงก็จะเป็น
ใช่ อืมอืม
feel มีความแฟชั่นมันสวยนะเออแล้วแบบมากับ เครื่องหัวที่แบบว่าพรุงพรังและยิ่งใหญ่
เครื่องหัวที่ใช่แต่ความพลุงพลังนั้นมันก็สวยไงเออ
มันเข้าใช่มันพาไป เพราะว่าแบบ MV เขามันเยอะด้วยอะมันเลยแบบว่าการที่จะแต่งตัวเยอะๆเงี้ยมันดีมันดี
ใช่ แล้วก็จะเป็น ภาพรวมคือดีนะดีทุกอย่าง
สวยสวยเลยแบบอันนี้จึ้งอันนี้จึ้งอันนี้จึ้งคือด้วยความเดี๋ยวนี้มัน CG มันมีให้เล่นเยอะแล้วแบบ
อืม
ลุกเล่นการแต่งตัวเอยแฟชั่นเอยอะไรมันเยอะมันเลยทำให้แบบว่าหลายๆค่ายแข่งกันในเรื่องนี้แหละแต่
ใช
Starship คือไม่น้อยหน้า
่
เพราะว่าอะไรเพราะมีไอ้
ใช่เขามีมาตรฐานเป็นของตัวเองอยู่แล้วคือทุก
อืม
MV ของไอบือยอมไปดูตั้งแต่เดบิวต์ Eleven อะไรเงี้ยคือก็สวยมาก
คือจึ้งคือ CG จึ้งมาแต่ไหนแต่ไรอยู่ละ
ใช่โดยเฉพาะ
อืม
MV นี้ MV นี้คือว้าวจริงๆตรงที่เล่น
ว้าวว้าว
CG เล่นเล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นเล่นทุกอย่างอ่ะ
ได้ดีทำได้ดีมากๆด้วย
เออใช
เอ่อ
รู้สึกว่าตั้งแต่แอมอะ CG อะดี
เพลงมันดีว่าติดหูนะแบบปัดปัดดีปัดดีปัด ดี
I'm the baddie bad เออมันก็สวยอะแล้วคนมันก็สวยด้วยอะ
เออ คือไม่รู้อธิบายอะไรเพราะมันสวยเข้าใจป่ะเออไม่รู้พูดอะไรแบบมันสวยอ่ะไม่แต่คำว่าสวยอ่ะ
เพราะมันสวยอะ แล้วก็จะมีนางแมวด้วยนางแมวแต่ละแบบแต่ละคนก็จะเป็นแมวขาวแมวดำปะปกันไป
เออแล้วแต่ไปว่าเป็นยังไงเอ้ย
เออ แต่ว่าชอบอย่างหนึ่งชอบซีนที่มันอยู่กลางทะเลทรายปะ ภูเขาอะแล้วมันมีแมวใหญ่อะเออ
เออเห็นแล้วแบบว่ามีแมว อยู่ข้างหลังเป็นแมวใหญ่ๆแบบวิบไปวิบมาแบบ
เออ อยากได้แมวบ้างอะ
โอ้ ป่าแมวตัวนึงตรงนี้
ผมอีกละผมเรื่องผมคือดีอีกละ
ก็ เอาจริงป้าไอ้บึ้งเหมือนแบบว่าใช้ hairpiece อะเป็นจำนวนมาก
ใช่เหมือนทั้งโลกอะ
คือมีความผมมันของตัวเองทุกคนเลย
จริง
แล้วคือธีม MV เนี้ยคือเท่าที่ดูมานะมันจะเป็นธีมแมวป่วนเมือง
อ่า
ที่มันตรงกับเนื้อเพลงเขานิดนึงเพราะว่าเนื้อเพลงเขาจะเป็น feel แบบ เออฉันอาจจะไม่ทำตามกฎอะไรทั้งนั้นฉันจะแบบจะแหวกทุกอย่างอะไรเงี้ยฉันเป็นนางแมวแน่จริงก็จับไม่ได้สิอย่าง
ฉันจะแหกทุกกฎ
อ่
เงี้ย
ทุกทฤษฎีถูกลบล้างไปหมดแล้วแต่ว่าดูแล้วจะรู้สึกว่ามันฉีกออกมานิดนึง
า
ตรงที่ปกติอ่ะเขาจะขายไอ้บึกในลุคลูกคุณหนูแต่อันเนี้ยจะมาแนวแบบ
ใช่
เฮ้ย สาวแบบออกแนวแบบป่วนๆแซ่บๆเนี่ย
ตัวร้าย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยลายๆคือปกติเขาจะขายด้วยความแบบลูกคุณหนูเจ้าหญิงเท่านั้น
ใช่ love ใจอะไรอย่างเงี้ย
เอ อเขาจะมาขายธีมนี้แต่ว่าเนี่ยเขาฉีกออกมาอยู่
ตรงตามเนื้อ
ใช่
ถือว่าเก่ง
เพลง
ใช
อืม่
แล้วก็ถือว่าเป็นการลองแนวใหม่
ชอบซีนไหนใช่ไหมนี่ชอบซีนที่เหมือนกับอยู่ในบ้านบาร์บี้อ่ะเออ
อ่าน้องเลกับกาอึน
ใช่ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มละฉันเริ่มชอบน้องเล
ใช่สาวญี่ปุ่นไง
คือเรามันหนีไม่พ้นญี่ปุ่นอ่ะมันชอบจริงๆเลยญี่ปุ่นอ่ะเออ
ญี่ปุ่น lover ไง
ญี่ปุ่นอ่ะอีกอะอยู่อีกอะ
เออก็ญี่ปุ่นจริงๆคือแต่ละคนอะสไตล์แต่ละคนต่างกันมากเลยคือมันเป็นความแตกต่างที่แบบมันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ทับลายกันอะ
อ่าใช่ใช่
เออมันก็เลยคือวันเนี้ยจะบอกว่าส่งทุกคนหมดเลยไม่มีใครจมเลย
อ๋อใช่ส่งหมดไม่มี drop ไม่ตายละตินน้ำชอบซีนไหน
ใช่ ทุกซีนดีกว่า
อุ้ยน้ำชอบทุกซีนคือน้ำชอบทั้งเพลงเลย
ใช่ ใช่ว่ามันสวยจริงๆคือ
มันต้องมี best scene หนึ่งอันมีไหม best scene
เอาเป็นเมนดีกว่าเอาเป็นวันยองอะไรอย่างงี้ก็ซีนเปิดอะไรอย่างงี้ซีนเปิดที่นั่งบนโซฟา
อ่ะ อ๋อ เราโอ้แต่ เปิดบอลยองมาได้ดีได้ดีเลย
ใช่ตอนแรกแม่เปิดอีซอก่อนน้องซอเลก่อน
อ๋อเหรอเออใช่
ก็จะเป็นตอนนั่งเนี่ยนั่งในซีนนะรองเท้าตีนแมวอ่ะ
วอนยอนจะมานี่ตอนนั่ง มันจึ้งเกิน
ต้องหาซื้อแล้วนะ
จริง
สีชมพูอ่ะ
สวย
ใส่อยู่บ้าน
แล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเดินเขย่ง
ใช่ต้องเดินเขย่งเราต้องนั่งจิกปลายเท้านะอัลบั้มนี้มีอัลบั้มชื่อว่า
เดินเขย่ง ใช่ อัลบั้มนี้
I Mine ก็จะแบบ I have mine ฉันมีฉัน
อ๋อ ฉันคือฉันฉันเป็นของฉัน
เออ I have มาจาก I บือ
อ๋อ
ชื่อวงก็คือชื่อวงของน้องคือ I have
แต่ว่าก็คือเอามาย่อๆ
คือ I ก็จะเป็นอัลบั้มนี้จะมีชื่อว่า I Mine
ไม่
ก็ฉันมีฉัน
เฮ้ยเก๋อะ
จริงแล้วก็อัลบั้มนี้มีทั้งหมด6เพลงนะคะจะบอกว่าแต่ละเพลงใน MV เอ้ยแต่ละเพลงในอัลบั้มเนี่ย6เพลงเลยก็จะแตกต่างกันแต่ละแนวเนาะ
อ่ะ ใช่ไม่เหมือนกัน
ใช่ก็จะมี2เพลงหลักที่เป็น title ก็คือ Baddie กับ Either Way เพลง title ที่2เนี่ยก็จะออกแนวกินใจหน่อยๆ
ฉันไม่ชอบอะไรซึ้งๆอ่ะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเขาเรียกว่าอะไรเราจะ
ฉันจะไม่เอาอะไรซึ้งๆกันนะคะว่า
ใช่เราต้องการอะไรที่สนุก
น้ำตา ตื้นน้ำตาตื้นไงไอ้เราอย่าลืมช่วงหนึ่งคำถามจาก
ชมพูดำ
question จากทางบ้าน อันนี้เราแอบเพิ่มมาใช่เป็น
จริงเหรอ
question จากทางบ้าน
ไม่อยู่หลาย EP เกิน
เออใช่
EP เดียวเออ
โอเคคำถามจากทางบ้าน อ่ะ
ว่ายังไง
คุณเมนใคร ในวงนี้
อ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะเมนวอนยอง แล้วก็น้องเลอีก
จานเพิ่งปากไปเมื่อกี้เลยน้องเลอี ดีอ่ะ
สาวญี่ปุ่นเนี่ยมันแรงใช่คือ
ญี่ปุ่นนี่จริงใจ I love from Japanese นะ
คือแต่ละคนอย่างที่บอกไปแต่ละคนสไตล์แต่ละคนมันต่างกันใช่
ใช่แบบต่างกันเขาวางขาได้ดีอะว่าแบบเป็นยังไงแบ่งกันเลยว่าแบบเป็นยังไง
อืมอืม
คำถามต่อไป
เฮ้
คุณชอบ costume ไหนใน MV นี้
ยถ้า costume ที่ชอบ นั่นแหละก็คือไอสิ่งนั้นที่บอกว่าน้องเลในบ้านบาร์บี้
อ่า
อะไรก็จะเป็นแบบชุดเทาเป็นขอบ ขอบใช่ไหมแล้วก็เป็นกระโปรงเทนนิส
เหมือนกันเหมือนกันสีเทาสีเทามันขับ
Y2 สุดๆ Y2 Y2 สุดมันสวย
เออ มันสวยนะ
จึงเวอร์
จริง
แล้วจะมี cover เพลงนี้ลง TikTok ไหม
เดี๋ยวขอดูก่อนละกันเพราะว่ามันก็สอบด้วยแหละ
น้ำเมนแดน
ใช่
ขาย MV นี้
เออใคร
อ๋
หน่อย
อ
สำหรับใครที่อยากจะปั๊มยอดนั้น
สามารถติดตามไอบือได้ที่ช่องทางก็คือมีทวิตเตอร์มี IG แต่ว่า IG ส่วนตัวน้องยังไม่มีนี่ใช่ไหมใช่
ใช่จะเป็น IG ของ Official L Official แล้วก็จะเป็น
ใช่
TikTok Official เหมือนกัน i ปือ Official อย่างนี้
ใช่ไอบือ
แล้วก็จะมีส่วน YouTube ก็จะเป็น Starship นะคะ
ใช่น้องจะลงร้านจะลองอยู่ใน Starship ครับทุกคน
ใช่ งั้นก็ ฝากติดตามความน่ารักของไอ้เต้าแมวทั้ง5คน5หรือ6คน
6
6 คนนี้ด้วยนะคะ
คน
แต่ละคนเป็นนางแมวยั่วสวัสด
เราเคยไปคอนไอบูแล้ว ไม่ใช่เราอยู่
fan con
ใช่เพราะว่า
fan con meeting นะคะ แบบ in Bangkok จำไม่ได้งาน Queen Prom ถ้าจะไม่ Queen Prom in Bangkok
เออใช่ ใช่ ที่ Thunder Dome ใช่ไหมเอ่
ใช ที่น้ำกับเนยเนี่ยไปด้วยกัน
อ
ก่อนหน้านั้นคือน้ำได้ขายไปแล้ว เป็นคลิปแรกเลยมั้งที่แบบไปงาน
อ่ะใช่
เป็นงานของไอบึใช่
คือไอเบอร์มีคอนครั้งแรกที่ไทยนี่ก็คือเจ้า ควีนพอนใช่ไหมเออ
fan con ใช่ใช่ Queen Prom ก็จะบอกว่าสนุกมาก ต่างชาติเยอะสุดๆ แล้วก็
บอกเลยว่า skill ภาษาอังกฤษของน้ำนั้นดีเยี่ยม very good นะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนครับ
안녕하세요.
Goodbye.
I'm a baddie, but baddie, baddie, pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 되라지. Catch me if you can.